สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะครับ ทางเราขอแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟร้อนสูตรเจ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงเนสกาแฟ มีน้ำอ้อยสูตรเจ น้ำเต้าหู้สูตรเจนะครับ แล้วก็น้ำร้อนนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงเนสกาแฟนะครับ 2 ช้อนชานะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 80 ml คนให้กาแฟละลายนะครับ โอ้ เนสกาแฟกลิ่นหอมเหลือเกินนะครับ น้ำอ้อย 100% นะครับ ยี่ห้อไร่ไม่จนนะครับ โอ้ชื่อเท่มากเลยนะครับ เป็นน้ำอ้อยออกใหม่นะครับ สูตรเจนะครับ ท้ายสุดนะครับก็เป็นน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้ เราใช้ 50 ml นะครับ น้ำเต้าหู้ดีน่าโทนิวนะครับ ยี่ห้อนะครับ ชงง่ายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ